บริหารนะคะกล่าวยินดีกับ 7 สาวสมาชิกวง 4EVE ค่ะ และกล่าวถึงที่มาของผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้น HELLO 4EVE นะคะ ขอเรียนเชิญ ดรสมชายรัตนภูมิพินโยค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนนะคะ กล่าวต้อนรับสักหน่อยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านประธานนะคะหรือว่าท่านดรสมชายรัตนภูมิพินโยนะคะประธานกรรมการบริหารค่ะ บริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนนะคะเข้ามากล่าวต้อนรับนะคะผู้บริหารค่ะ จากบริษัท WORKPOINT Entertainment จำกัดมหาชนค่ะ แขกผู้มีเกียรตินะคะสื่อมวลชนค่ะ และ7สาวสมาชิกวง 4EVE นะคะพร้อมกล่าวที่มาค่ะ ของผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้น HELLO 4EVE นั่นเองนะคะ รวมถึงวัตถุประสงค์ค่ะ และโอกาสต่างๆ จากการลงนามความร่วมมือทางธุรกิจค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ โอเค อ๋อ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับแล้วก็ มีแขกทุกคนที่มาในบูธเรานะครับ กับผมนายสมชายรัตนภูมิพินโยนะครับCEO and RBF นะครับ ขอต้อนรับ บริษัท WORKPOINT นะ Entertainment มหาชน ก็ขอ
ค่ะ
กราบขอบคุณพี่กรณ์นะฮะ
ค่ะ
ปัญญาโฉมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ ผู้สื่อข่าว ทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้นะครับและสุดท้ายก็ขอบคุณน้องๆ4EVE
ค่ะ
ทั้ง7ท่านนะฮะมีน้องไม้นะฮะ
ค่ะ
น้อง ฝ้าย
ค่ะ
น้อง ตาออม
น้องตาออมนะคะ
<laughs> น้องโจลิน
ค่ะ น้องโจลินนะคะ
น้องแฮนน่า
น้องแฮนนา
น้องอ๊ะอาย
น้อง ค่ะ
น้องพันช์
เย
7 ค้นครบแล้วนะ
ครบแล้วนะคะ
โอเค ผมจำได้หมดขอบพระคุณมากคร
นะคะ
ั บขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ นะขอบคุณท่านนะคะดร.สมชายรัตนภูมิพิมโยนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญคุณชลากรปัญญาโฉมประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานดิจิทัลบริษัท WORKPOINT ENTERTAINMENT จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะให้กล่าวความรู้สึกค่ะที่ได้ร่วมมือเป็น partner กับบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนนะคะและก็บทบาทค่ะในการรับผิดชอบของการร่วมมือทางธุรกิจค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็จริงๆก็ ต้องขอบคุณทาง คุณสมชายนะครับทางอาบีที่ร่วมมือกัน
ค่ะ
ให้เกิด product นี้ขึ้นแล้วก็จริงๆทางเราก็แค่ช่วย ดูแลเรื่อง โฆษณาซะเป็นหลัก
ค่ะ
ที่เหลือเป็นเรื่องของน้อง
อ๋อขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะหลายๆท่านนะคะ ตอนนี้กำลังรอคอยกันอยู่ รอคอยใครคะ โอ้โห ขอเสียงดังๆได้ไหมคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้น HELLO 4EVE และก็7สาวสมาชิกวง 4EVE ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะโอ้น้องๆน่ารักมากเลยนะคะ ยังได้ไหมคะ นะเข้ามาได้เลยนะคะ ได้อีกไหมคะ โอเคค่ะ โห อยู่กับน้องดูแก่ไปเลยนะคะ น้องๆน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะอยากจะ ให้ส่งตัวแทนสักหนึ่งท่านนะคะขึ้นมากล่าวถึงความรู้สึกเนาะกับการร่วมมือกันระหว่าง RBF ค่ะผู้อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาหารนะคะมานานกว่า 30 ปี กับค่าย XOXO Entertainment ของ WORKPOINT Entertainment นะคะสถานีเจ้าของรายการยอดนิยมมากมายนะคะที่มีความสนใจในตลาดสินค้าบริโภคจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้น HELLO 4EVE ค่ะ ว้าว ได้ไหมคะ เดี๋ยวจับไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจับไว้ให้อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องอายหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานก็ได้มาเจอกับทุกคน เดี๋ยวเราจะมีการแจกน้ำหวานเพิ่มความหวานให้กับชีวิตของทุกคนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางพี่ๆค่ะ เขาก็คือผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่แบบว่าให้โอกาสพวกเราทั้งหมด 7 คนได้มีผลิตภัณฑ์อะไรใด ๆ แล้วก็ได้มาเจอร่วมกิจกรรมดีๆ กับเพื่อนๆแฟนๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ทั้งผู้บริหารนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ จากวง4EVE เนี่ยได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวดิฉันไปข้างหลังนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันได้เลยค่ะ ด้านหน้าไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมละกัน มัน meant to be
นี่หน้าทำไมเพื่อนนิ่งหมดเลยดูดิ เพื่อนไม่ขยับตัวเลยอ่ะ
ขอโทษนะ นั่นแหละค่ะก็ มันมีอะไรน่าสนใจอยู่ค่ะหวังว่าทุกคนจะรอดูกัน
ไม่พี่ถามมัน feel ถ้ามันออกมาแล้วมันจะเป็น feel แบบไหนที่มันจะแตกต่างจากการที่เราถ่ายในสตูดิโอปกติแค่ไหน
มันก็จะเป็น feel เหมือน
สถานที่ไงเรื่องสถานที่
vibe visual ของเรา 7 คนที่เพิ่งปล่อยครบนะคะ วันนี้ก็สามารถกลับไปดูกันได้นะคะ มันจะเป็น feel vibe อย่างนั้นเลยค่ะถูกต้อง
ก็เน้นบรรยากาศญี่ปุ่นให้รู้ว่าอ๋อฉันไปถ่าย
ญี่ปุ่นนะ
แล้ว mood เพลงมันเป็นยังไง
รอดูพรุ่งนี้ค่ะ teaser ออกพรุ่งนี้ค่ะใช่ teaser ค่ะ teaser teaser ค่ะ teaser
น่าจะเดากันได้ค่ะถ้าดู teaser ใช่ก็สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเพลงจะเป็นยังไงก็สามารถไปกดติดตาม 4EVE Official ได้นะคะ มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่ทั้งเป็น visual film ที่ปล่อยไปแล้วที่เป็น hint ให้ แล้วก็อันที่กำลังจะปล่อยตามมาพวก teaser แล้วก็ MV นะคะ ดูได้ที่ 4EVE Official นะคะ
ใช่ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะทุกคน noti ไว้
คือหลังจากนี้ไปเราก็ต้องซ้อมละครเวทีเลยไหมหรือว่ายัง
ซ้อม
ก็ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ค่ะ
ควบคู่กับทำงานอื่นไปด้วยใช่
ซ้อมแค่ไหนกับเพลงนี้เพราะว่าบัตรมันก็หมดแล้วโซเอาด้วย
ก็ กำลังซ้อมเนาะ
รับ on process ค่ะ on process
process แล้วกัน
แล้วถ้าเขาเพิ่มรอบเราไหวไหม
ได้ค่ะ ได้ไหมถามเพื่อนก่อน
ถาม AR ดีกว่า
แต่ยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆนะคะ ซื้อได้
สุดท้ายให้ฝาก MV ด้วยแล้วก็ฝากนิทานของเราด้วย
โอเค ค่ะก็ขอฝากเพลง Situationship ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่ 2 มิถุนายนนี้จะปล่อยตัวเต็มแล้ว ก็ให้ทุกคนไปรอดู MV กัน ระหว่างนี้ก็สามารถดู Visual Film กันได้นะคะ มี story ให้ทุกคนได้แบบได้ลองคิดเออเอ้ยว่ามันเชื่อมกันยังไงนะ เรา7คนเป็นอะไรยังไงกันนะคะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงวงเฉลียงก็มารอฟังเพลงวงเฉลียงกัน แล้วก็สำหรับ For I แล้วก็ Alice นะคะ มารอดู 4EVE แล้วก็ Atlas ในละครเวทีนี้กันเยอะๆนะคะพวกเราจะตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่สุดค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ด้วยค่ะน้ำหวาน 4EVE ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคำถามรู้สึกยังไงบ้างที่ปีนี้มันเป็นปีทองวงเราเดินสายรับรางวัล
อ๋อ
ก็จริงๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่จากหลาย ๆ งานเลยค่ะที่แบบเห็นคุณค่าในวงเราแล้วก็เห็นในแบบ ความสามารถในวงเราอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวงการ T-Pop แล้วกันค่ะก็ถือซะว่าเป็นตัวแทนที่แบบอยากให้ทุกคนได้รู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นนะคะก็
มันกดดันมาเพราะว่ามันจะต้องมีความคาดหวังมากขึ้นเมื่อได้รางวัลเวทีมันก็ต้องมีความกดดันมากขึ้น
ก็
คุยกันยังไงในทีม
ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงานแหละค่ะ ใช่ ถามว่าคาดหวังไหมมันเป็นความรู้สึกแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ
อยากว่าเราก็อยากให้คู่ควร
ใช่ใช่ใช่ feel นั้นมากกว่าค่ะถ้าถามว่ากดดันอะไรมันคือกดดันในแง่ที่ว่าเราทำตัวเองให้คู่ควรกับรางวัลที่ได้มายังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการทำงานมากกว่า
แต่เราก็จะมองว่า4EVE ต้องทำได้ เรารู้สึกไงคำนี้
ก็ทำได้ทำได้ค่ะ
เราว่าจุดเด่นของเราคืออะไร แบบเราได้รางวัลต่าง
4EVE เหรอคะ
ของวงเรา
จุดเด่นของ 4EVE มันคือ
ความสวย
ความแตกต่างที่ลงตัว สวยด้วย
เอาตรงๆก็
สวยก็ถูก
สวยสวยก็ถูก
ไม่รู้เหมือนกัน
รับไว้ก่อน
รับไปก่อนค่ะรับไปก่อน
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนใช่ไหม
ถือขึ้นมาถือขึ้นมา
เกิดทุกคน
กล้องแดงหน่อยค่ะ
ถ่ายทุกคนเลยค่ะให้ถือใช่ไหมคะ
กล้องสีแดงนะคะ